สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook และชาว Socialcam กลับมาพบกับน้องเกดอีกแล้วในตัวแม่ของถูกและดีเนาะคลิปนี้นะคะ ก็จะมาบอกกับเพื่อนๆว่าน้องเกดจะเปิดรับสำเพ็งนะคะ จะไปวันศุกร์ที่ ศุกร์หน้านะคะ จะไปวันศุกร์หน้าแล้วส่งของให้วันเสาร์นะคะ ก็ สินค้าที่รับมีอะไรบ้างก็คือมันเหมือนเดิมอ่ะก็คือแต่ว่า คนอาจจะลืมเนาะโอเค อย่างแรกที่ขายดีที่สุดและ ทุกคนแบบเล้าหลือกับน้องเกดมากว่าแบบ พี่เกดไปอีกเมื่อไหร่สั่งไม่ทันเพิ่งเห็นคลิปอะไรอย่างนี้เนาะก็แบบ อ่ะตัวนี้นะคะเป็นแปรงแต่งหน้าก๊อปปี้ยี่ห้อซิกมานะคะขนจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรมิสเตอร์บันนี่หรอ ที่มันเป็นขาวกับน้ำตาลอะไรอย่างนี้เนาะ เซตใหญ่อันนี้600 บาทส่ง50 บาทนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด12 ชิ้นนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใน 12 ชิ้นมีอะไรบ้างเดี๋ยว ไลน์มาหาน้องเกดนะคะ เลื่อนไปดูข้างบนนะคะ หรือว่าตรงไหนวะจำไม่ได้ไลน์นะคะ gracekanpim เดี๋ยวทิ้งไว้ให้บนหัวคลิปดีกว่า แล้วก็ อย่างอื่นก็คือมีอันนี้นะคะ กระปุกที่ใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแป้งเงี้ยก็180นะคะ แล้วก็ กระบอกใส่สำลีนี้ก็180เหมือนกันเนาะมีอะไรอีกอ่ะหัวตาใต้ตาขาวๆแบบนี้นะคะ ODBO อันนี้60 บาทนะคะ แล้วก็ หัวตาวิงวิงกากเพชรอันนี้นะคะ ก็60 บาทเหมือนกันไม่มีหลายหลายแบบนะ แต่ว่าที่น้องเกดจะซื้อให้ก็คือจะออกเป็นแบบสีเงินเงินน่ะเงินเงินวิงวิงแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ที่น้องเกดทาอยู่เนาะโอเค คือสวยมากๆ แล้วก็ นอกจากกากเพชร60 บาทนะคะ เมื่อกี้ แล้วก็กาวติดขนตาที่ดีมากคิวตี้นะคะ80 บาทนะคะ แล้วก็ที่ดัดขนตาก๊อปปี้ยี่ห้อชูเอมูระนะ ก็ราคา 80 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ มาสคาร่าคิ้วนะคะ ก็ เท่าไหร่แบบ เท่าไหร่แบบ80 บาทหรือ 60 บาทว่าจำไม่ได้นะอ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ gel liner แบบนี้นี่น้องเกลวันนี้น้องเกลก็เขียนอยู่นะคะ มันจะทำให้เราดูฟุ้งๆแบบนี้เนาะตาเราแบบนี้นะคะ100 บาทอันนี้ แล้วก็ดินสอเมลินดาที่เขียน inliner ด้านในนะคะ ตัวนี้ 80 บาทเนาะแล้วก็เจลอายไลเนอร์แบบน้ำที่เอาไว้วิ่งหางแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้อยู่ที่ 60 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายและท้ายสุด ที่แนะนำก็คือตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร พู่กันทาลิปแบบสองหัวคือจะทาแบบเนี้ย กับอีกอันนึงนะคะ เอาไว้ blend สีอย่างอันนี้นะคะ น้องเกดก็มีสีแดงๆข้างในน้องเกดก็เอาไว้ blend เขาอย่างเงี้ย มันสีก็จะเข้ากันเราไม่ต้องไปเมมนะคะ ถ้าเมมมันก็สีมันก็จะแบบเลอะเลอะเดี๋ยวก็ออกมาเดี๋ยวก็แบบเข้าไปเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เนาะก็อันนี้ก็100บาทนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปเท่านี้นะคะ ก็ ถ้า เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเคยเห็นคลิปที่ผ่านมาแล้วคลิปนี้ไม่ได้ลงก็มาถามได้นะ บางทีน้องเกดก็ลืมบ้างอะไรบ้างเปิดเป็นรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้เปิดมาครึ่งปีละมั้งใช่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มกราตั้งแต่ธันวาที่แล้วใช่น้องเกดจำได้อีแปรงอันนี้อยู่กับน้องเกดมานานมาก เกินครึ่งปีแล้วแปรงอันนี้ 7-8 เดือนละ เลิศมากๆเลยนะคะ ก็ อยากให้สั่งแปรงกันเยอะๆเพราะมันคุ้มจริงๆแล้วก็น้องเกดขายแบบรับฝากอ่ะเข้าใจปะตัวเองได้กำไรอยู่แบบ20-30 บาทอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ มันก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายเนาะก็ถือว่าเป็นแบบผู้ติดตามฝากซื้อกันขำๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ไปเท่านี้บ๊ายบาย